เอา บาดที่นี่ก็สิเป็นตอนสุดท้ายตอนตัวเนาะ ตอนนี้ ก็สิเว้าเรื่องเก่าจักหน่อยหนึ่งเรื่องใหม่เลยมันก็สิ จื่อความบ่ได้เอาเว้าเรื่องเก่าจักหน่อยหนึ่งก่อน เฮามาแยกสองอย่างบาดที่นี่ แยกเรื่องวิญญาณ กับแยกเรื่องผี อันเรื่องผีนี่รู้สึกว่าปู่คำคะนิ่งเราก็เว้าเที่ยหนึ่งสอนเณรน้อยไปเที่ยหนึ่งเนาะ ผีวิญญาณเปรตนี่เนาะ แต่บ่เป็นหยังอ่ะปู่เว้าสู่ฟังอีกก็ได้ เอาง่ายสุดบ่เอายาก ผี วิญญาณ เอาสองอย่างพอ หันเปรียบใส่หลักธรรมะนี่มันคือหยังกับหยังผีกับวิญญาณ นะ หลักธรรมะก็เอาเป็นว่าไก่ตัวสุดบัดนี้ผู้ใดบ่ฮู้จักความรู้สึกแหน่ เออ และผู้ใดบ่ฮู้จักความคิดแหน่ ถามคืนได้บัดนี้ปู่สิถามเด้ ความคิดกับความรู้สึกเนี่ย อันเดียวกันบ่ ฮะ เอาบักผีตอบนั่นดูบักผีนั่นน่ะ ตอบดู แม่นอยู่บ่แรง แม่นว่ามึงว่าบ่เอา ความคิดกับความรู้สึกคือกันบ่ตอนนี้ตอนนี้มึงเป็นจังซี่แล้วมึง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 ฮู้แล้วเด้แล้วมึงเว้าสู่เขาฟังดูนี่เอาแม่นบ่เอาความคิดกับความรู้สึกเป็นอันเดียวกันบ่ อันผู้ใดฟังอยู่ก็ลองคิดเบิ่งเด้อ คิดคือหยังรู้สึกคือหยัง ระหว่างความรู้สึกกับความคิดอีหยังเกิดก่อนกัน นะ เป็นหยังมันจึงเป็นความคิดเป็นหยังมันจะเป็นความรู้สึก สุดท้ายขึ้นมามันเป็นหยังบัดทีนี้มันเป็นความรู้สึกบ่หรือมันเป็นความคิด หรือว่าเป็นหยังจากอย่างเลย คือกันลูกหลานเลย วิญญาณแปลว่าความรู้สึก แต่ว่าผีเนี่ย มันเป็นความนึกคิด มันเกิดขึ้นเร็วมันเกิดเร็วตายเร็วเอิ้นว่าความคิดนั่นเอง แต่ความรู้สึกถ้ามันรู้สึกแล้วมันอยู่โดน คิดว่าเจ็บนะ แต่บ่ทันเจ็บเด้ แต่รู้สึกเจ็บนี่เจ็บแล้ว ความคิดกับความรู้สึกมันอยู่นำกันมันแยกกันยาก มันเกี่ยวกับคิดฮู้หยังแหน่เกิดมาศาสตร์นี่ ฮู้ประโยชน์ของเจ้าของบ่ฮู้สร้างความสุขให้เจ้าของบ่ คือข้าแต่เบิ่งผู้อื่นบ่คือจังใด อันนี้ ก็ลองคิดเบิ่ง เอาล่ะ อีกเรื่องหยังล่ะ ศีลธรรม ศีลธรรม สองอย่าง มันบ่แม่นอย่างเดียวเด้นะ ศีลธรรมเนี่ยเอามาเว้าต่อกันเนี่ย มันคนละอันเด้นะ เป็นหยังปู่จังว่าคนละอัน ศีลละเนี่ย ให้แปลงามๆเลย แปลความสำรวมความงดงาม เป็นที่มาของความสงบ เป็นที่มาของ ลักษณะจริยะ อ่ากิริยามารยาทนี่ว่าที่ศีล เอาเราธรรมล่ะ ธรรมก็คือความจริงทั้งหลายที่ปรากฏขึ้น หรือสภาวะทั้งหลายที่มันเป็นอยู่นี่ มันคือเข้ากันบ่ได้มันคือคนละอย่าง ศีลนี่มันย่อลงมาใส่ตัวตนบุคคล แต่ว่าธรรมนี่มันกว้างมันเป็นสภาวะมันเป็นสภาวะของโลกสภาวะของธาตุสภาวะ มันเป็นรูปก็ได้มันเป็นนามก็ได้ แต่ตัวศีลนี่มันสิเป็นตัวลักษณะของมันเลย ก็คือตัวรูป คือจังว่าตัวรูปผู้ เอา การเหลียวเห็นเนาะสู เอ้า มันบ่มีศีลแบบเหลียวไปเห็นบ่ปู่ มี ใจมึงแล้ว ใจมึงสงบมันแล้ว ใจสำรวมมันแล้ว อันใจสำรวมมื้อนี้บ่เอิ้นว่านามบ่ปู่ บ่ มันเกาะอยู่กับรูป ใจสำรวมมันก็บังคับให้รูปสำรวม บังคับให้ปากสำรวม ใจที่สำรวมดีแล้ว เวลาย่างเวลาไปเวลามามันก็บ่กะเวิงกะวาง เวลาเว้าก็บ่ไปทั่วทีบทั่วแดนบ่งงบ่งงไปทั่วทีบคือจังพี่บ้าหลงสนหลงโขก มันต้องมีสองอย่าง พอมันมีร่างกายแล้วมันก็จบแล้ว มันสิเปลี่ยนไปเป็นอย่างอื่น ฉะนั้น ไอ้ตัวเนี่ย สองอย่างเนี่ย มันสิกอดข้อกันมีจังสี่มันก็เลยมีจังสี่แต่ว่าธรรมนี่มันจะเป็นสภาวะ คำว่าสภาวะถ้าเป็นสภาวะธาตุ ก็คือธรรมที่เป็นธาตุ สักแต่ว่าธาตุทั้งหลายถ้าเป็นดินน้ำลมไฟ นี่ก็คือธรรมคือกันเป็นธรรมชาติ ธรรมชาติหรือธรรมธาตุ ธรรมธาตุภาษาพระภาษานักปฏิบัติว่าธรรมธาตุก็คือธาตุสี่นั่นแหละ อ่าความเป็นธาตุ ทั้งหลายที่เป็นรูป อ่าก็เออง่ายๆก็คือธรรมชาติที่หมู่เจ้าพากันเว้าอยู่นี่แหละ แต่มันมีธรรมอีกชนิดหนึ่ง ธรรมหยังล่ะธรรมที่เป็นสภาวะ อีหยังแน่ล่ะปู่สภาวะที่เป็นกุศล สภาวะที่เป็น อกุศล สภาวะที่เป็นกลางระหว่างกุศลและอกุศลนั่นดิ อันนั้นเป็นปรมัตถธรรม เป็นธรรมะของ ในพระอภิธรรมเป็นธรรมะของพระอรหันต์เพิ่นเป็นธรรมะของนักปราชญ์ บัณฑิตเพิ่น เอาละฮะบ่แม่นบัณฑิตบ่เป็นถ้าคิดเป็น คันคิดบ่เป็นก็บ่เป็น ก็บ่ได้บอกว่าบัณฑิตซื่อหยังนี่แหละนักปราชญ์ซื่อหยังก็บอกว่าผู้ใดคิดเป็นก็เป็นนักปราชญ์บัณฑิต ผู้ใดคิดบ่เป็นมันก็จังบ่เป็น ถือว่าเข้าใจเนาะแรงเนาะ อันเว้าเทิงให้คนฟังเทิงให้ผีฟังนี่เนาะ นี่ก็จักโมงจักยามเนี่ยห้าทุ่มหกทุ่มไปแล้วเอ้า มันได้เวลาที่ข้ามมื้อแล้วตัวนี้ เอาละละก็รับไปตาตามนี่รับทราบกันตามนี่ นะแนวถามบ่อึดแนวบอกก็บ่อึดดอก ว่าแต่ดูถามบ่ ให้จื้อจำเอาไว้ต่อไปนี่ บ่แม่นว่าโอ้ยกูสิอยู่ซ้ำนี่ละว่าซั่น เว้าแต่ลมปากนี่บ่มันบ่แม่นแนว เขาเอิ้นว่า ไว้ปากมันเสียศีล ไว้ตีนมันตกต้นไม้นะ ฉะนั้นให้จื้อจำเอาไว้ อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า คนดีเนี่ย สิแก้ไข ส่วนคนจันไร แก้ตัวแก้ต่างไปทั่วทิศทั่วแดนนะ ฉะนั้นก็ลองเบิ่งเฮาคุยกับคนประเภทใด นะบ่แม่นว่าคนสุคนเห็นเป็นคนกันที่ดีได้หมดบ่แม่นนะ มันมีหลายแบบ นะก็เบิ่งเอาคิดบ่ออกกะท่องอเสวนาจะพาลานังปันทิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคลมุตตมัง ว่าจังสันเด้อเอาซ้ำนี่ละ